เราออกมาเราก็มาเจอเจ้าหน้าที่เขาที่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่แบบว่าคอยรับตามโรงแรมต่างๆนะครับ เราก็เดินไปถามเขาว่าโรงแรมเราจะอยู่ตรงไหน เจ้าหน้าที่จะมาออแถวนี้แหละ เขาก็จะพาเราเขาเช็คพาสปอร์ต เช็คใบ quarantine ก่อนนะครับ แล้วก็เช็ค อ่า boarding pass สามอย่างนะครับ แล้วก็ให้เรานั่งรอเพราะเดี๋ยวเขาจะไปเรียกรถมารับเรานะครับ นี่เราก็ขึ้นรถของโรงแรมเลย มากครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถก็กว้างขวางเชียว แถมมี Wi-Fi ให้เล่นด้วย เหลือค่าจริงๆ แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศให้ด้วยนะครับอันนี้ แล้วก็เขาจะ ปิดทึบเลยเป็นพลาสติกกั้น แล้วเราก็ถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พักที่โรงแรม Grande Centre Point Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือล็อบบี้โรงแรมนะครับ อุ้ยสวยงามมากๆ อุ้ยโรงแรมสวยงาม เดี๋ยวขั้นแรกเราจะต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ กันก่อนที่ชั้น F นะครับ ชั้น F เราตรวจ พี ซี อาร์ ก่อน เดี๋ยวต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ ตรวจ พี ซี อาร์ ตรงไหน ตรวจ พี ซี อาร์ ครับ อ่ะครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแยงจมูกกัน
ขออนุญาตขึ้นนิดนึงนะคะ
ครับ ขออนุญาตแยงค่อยๆเบาๆนะครับ
โอเคค่ะเงยหน้าขึ้นนะคะหายใจลึกๆกั้นหายใจนะคะ
ครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ วันนี้เราพักกันที่ห้องหนึ่งแปดสองหนึ่ง ขอบคุณมากครับ ครับ นี่เลยเข้ามาในห้องแล้วเราก็จะเป็นแบบ ห้อง หนึ่งคนนะครับนี่ ก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยนี่ ดูโมเดิร์นทันสมัยมากๆ มีกระจกชมวิวตรงนี้ให้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดกระจกซิ วันนี้เราพักกันที่ชั้นสิบแปด ดูวิวข้างนอกกรุงเทพซะหน่อยซิ นี่เลยอันนี้คือเป็นวิวที่เรามองเห็นจากห้องพักชั้นสิบแปดนะครับ ตรงนั้นมีสระว่ายน้ำด้วย อันนี้ก็เป็นโต๊ะปลายเตียงมีโต๊ะอาหารให้ด้วยแล้วก็มีทีวีตรงปลายเตียงให้ อันนี้ก็จะเป็นที่วางกระเป๋า แล้วก็จะมีชุดครัวชุดครัวเนี่ยคล้ายๆกับชุดญี่ปุ่นเลย แต่ว่ามันจะ วัสดุจะจะดูดีนะครับแล้วก็มีตู้เย็นข้างล่างให้ดู มีอะไรให้บ้าง อ่ะ มีน้ำดื่มให้แล้วก็มีโค้กมีน้ำผลไม้มาลี ซึ่งบิวซังอ่ะไปจิกมาจากเราที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีขนมตรงนี้ให้นะครับอันนี้ก็คือสามารถทานได้เลยนะครับมีไมโครเวฟสำหรับอุ่นอาหารให้มี ซิงค์ล้างจานให้เอออันนี้ซิงค์เล็กพอๆกับที่ญี่ปุ่นเลย อ่ะข้างบนอันนี้อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้เป็นตู้ไฟ อันนี้อ่ะอันนี้มี กระติกน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งแล้วก็แก้วชานะครับแก้วกาแฟแล้วก็แก้วน้ำไหนดู ตู้เสื้อผ้าสิ ตู้เสื้อผ้าโอ้ก็มีชุดอาบน้ำไม่ใช่ชุดอาบน้ำสิเขาเรียกอะไรนะเสื้อคลุมอาบน้ำให้นะครับ แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อมีตู้เซฟให้มีเตารีดโต๊ะรีดผ้าให้ด้วยโอดีเพราะเดี๋ยวไปทำงานต้องรีดผ้าก่อน และอีกบานหนึ่งมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมีเป็น slipper ให้นะครับ มีลิ้นชักให้ ไหนดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำนี่ก็จะเป็น นี่เลยมีโถส้วมตรงนี้อ่ะมีที่กดปุ่มด้วยล้างตูดฉีดตูดได้ มีโทรศัพท์ในห้องน้ำให้อันนี้จะเป็นที่ ใส่ผ้าขนหนูนะครับแล้วก็มีถังขยะตรงนี้ แต่ว่าห้องนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำนะอาบได้เฉพาะ shower เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์สำหรับอาบน้ำให้นะครับไม่ใช่อาบน้ำให้อาบน้ำเองไม่มีใครมาอาบให้เรา ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น นี่เลยเป็นชุด โต๊ะไม่ใช่โต๊ะสิชุดเครื่องอ่างล้างหน้าเขาเรียกอะไร ชุดเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านั่นแหละ นี่แล้วก็มีกระจกดูสิวด้วยเห็นไหม ขยายใหญ่มากๆแล้วก็มีพวกแปรงสีฟันยาสีฟัน cotton bud มีดโกนหนวดหวีอะไรให้เสร็จสรรพอย่างนี้ ราคาห้องนี้นะครับก็ราคา ห้าพัน ไม่ใช่สิ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับเป็นราคาของคนไทยถ้าเกิดสมมติเป็นคนไทยจองเนี่ยจะได้คูปองส่วนลดในการไปทานอาหารหรือว่าสั่ง room service อีกห้าร้อยบาทนั่นแปลว่า สี่พันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทที่ที่จ่ายไปเนี่ยรวมอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นของวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับให้สองมื้อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีรถรับจากสนามบินมาที่โรงแรมเป็นแบบ หนึ่งคนต่อหนึ่งคันไม่ต้องไปนั่งรวมกับใครนะครับ แล้วก็มีบริการตรวจ A ตรวจ PCR ให้ที่โรงแรมเลยหนึ่งครั้งพร้อมกับชุดตรวจ เอ ที เค ให้หนึ่งครั้งนะครับให้ตรวจวันที่ห้านะครับอ่าเขาเขาบอกว่าตรวจหลังจาก หลังจากออกจากโรงแรมไปนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะตรวจวันที่ห้านั่นแหละตามตามกฎของของกระทรวงเขานะครับนี่อันนี้คือเขาให้ชุด เอ ที เค นี้มาแล้วก็บอกว่าให้ตรวจเสร็จแล้วก็ อัพขึ้นระบบหมอพร้อม อัพยังไง ใครก็ได้ช่วยบอกทีซิว่าอัพอย่างไร บิวซังก็เลยอ่ะเปิดหมอพร้อมให้เขาดู เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาว่าอัพยังไงมันก็จริงของเขาพนักงานไม่ผิดผิดที่คนทำหมอพร้อมเพราะว่าบอกให้อัพแล้วอัพตรงไหนอะ ไปเปิดหมอพร้อมสิแล้วอัพอัพอย่างไรอัพไม่ได้เขาก็บอกว่างั้นก็ตรวจแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นั่นแหละค่ะก็เออเป็นที่รู้กันว่าไม่ต้องตรวจก็ได้ หรือเพราะว่าเดี๋ยวบิวซังก็จะตรวจอีกทีเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ เลยนะครับวันที่ห้าเพราะฉะนั้นบิวซังก็จะไม่ตรวจ เอ ที เค นี้เอากลับไปตรวจที่ญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องตรวจ พี ซี อาร์ อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ใครที่ทำระบบหมอพร้อม อ่า หมอพร้อมแล้วแต่ระบบมันไม่พร้อมนะ ระบบหมอพร้อมยังไม่พร้อมนะครับไปไปทำให้พร้อมนะครับเพราะว่ามันนานมาแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่พร้อมเลย ตอนนี้เราก็กำลังรอกระเป๋าขึ้นมานะครับเขาเดี๋ยวพนักงานจะเอากระเป๋าจากข้างล่างขึ้นมาให้เราตอนนี้กระเป๋ายังไม่มาเดี๋ยวรอก่อน นี่แล้วเขาก็มีกระจกบานใหญ่เบ้อเร่งเท่งให้แต่งตัวด้วยนะครับนี่ เนี่ยส่องไปพุงใหญ่มาก ส่วนอาหารเนี่ยเขาก็จะให้เราสแกนไลน์นะครับแล้วก็จะส่งเมนูมาให้เราในไลน์นะครับเราก็เลือกจิ้ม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 ในเมนูในไลน์ว่าเราจะกินอะไรบ้างอย่างเมนูอาหารเย็นที่เมื่อกี้เห็นเนี่ยก็จะมีอ่ามีสตูเนื้อนะครับแล้วก็มี เป็น European อะไรสักอย่างก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าบิวซังสั่งเป็นพะแนงไปนะครับก็ได้ได้เป็นพะแนงสั่งไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนอาหารเช้าเมื่อกี้ก็จะเห็นแบบมีออมเล็ตมี American breakfast หรือว่าจะเป็น European style นะครับแต่ไม่เอาจะเอาเป็น ปลาแซลมอนเทริยากิก็สั่งไปพร้อมกับน้ำส้มนั่นเอง ตอนเช้าเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะมาเสิร์ฟเจ็ดโมงถึงแปดโมงหรือว่าแปดโมงถึงเก้าโมงนะครับก็เลือกไปตอนกลางคืนก็เหมือนกันห้าโมงหกโมงหรือว่าหกโมงถึงทุ่มหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันหกโมงแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกเป็นแบบหกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ อาหารที่เราสั่งก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่วันนี้เราก็จะกินเป็นพะแนงไก่นะครับแล้วก็ ข้าวสวยพร้อมกับ อ่าอะไรนะ ห้อยจ๊อกไก่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีผลไม้นะครับมีฝรั่งมีส้มเขียวหวานแล้วก็มีแก้วมังกร แล้วก็น้ำนางเอก ส่วนนี้ก็จะเป็นบ๊วยเจี๋ยน้ำจิ้มห้อยจ๊อนั่นเองแล้วก็นี่เลยพริกน้ำปลา ไหนลองชิมสักหน่อยสิ รสชาติเป็นอย่างไร อู้น่ากินมากๆพะแนง อื้อหือ รสไทยมากๆมีความเผ็ดความจัดจ้านของเครื่องแกงรสไทยจริงๆไหนลองกินห้อยจอสิ อือหือ ห้อยจอก็เหลือค่ะ อร่อยอะไรอย่างนี้เนี่ย อือหือ อาหารไทยสวรรค์ชัดๆนี่อันนี้ก็กินพร่องไปเยอะแล้วนะเห็นไหมความมะเขือความแบบว่าไก่ไม่มีหนังไม่มีมันเลยเงี้ยเหลือค่าจริงๆดูความพะแนงของบิดูซังสิ เทใส่มาในนี้ซะแบบว่าแทบจะเลียเลยบอกเลยว่าเลิศมากรสมากคือขอบอกว่าพะแนงรสจริงๆรสชาติไทยจริงๆคือพบสิ่งแปลกใหม่กับส้วมกดปุ่มของไทย ปกติส้วมกดปุ่มของญี่ปุ่นเนี่ยใช้จนชินแล้วฟังก์ชันนั้น advance มากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าล้างหน้าล้างหลังนวดตูด อุ่นตูดอะไรเจอมาหมดละ มาดูฟังก์ชันนี้ เอียนนี่ปุ่ม stop เอล้างตูดล้างของผู้หญิงอันนี้เข้าใจเนี่ยเป่าลมเนี่ยเข้าใจแต่อีเนี้ยอีเนี้ย ดู enema นะครับแล้วดูสัญลักษณ์คือแบบว่าพุ่งเข้าไปในรูตูดอะไรเงี้ยลองเปิดดิกดูนะครับว่า enema นี่แปลว่าอะไร คือว่าประหลาดมากเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นปุ่มอันนี้ไม่กล้ากดเลยกลัวมันกลัวมันทะลุกลัวมันลึก อาหารมาส่งแล้ว อาหารเช้าของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นนี่เลยเป็นข้าวไก่เทริยากิ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุป แล้วก็น้ำส้มคั้น แอนผลไม้ก็มี ส้มเขียวหวานมีแก้วมังกรแล้วก็มีฝรั่ง ไหนลองชิมหน่อยสิ รสชาติจะเป็นอย่างไร ข้าวไม่ใช่ไก่เทริยากิสิปลาแซลมอนเทริยากิพูดผิดเมื่อกี้อืม อื้อหือ ปลาย่างรสมาก เอารสรส รสชาติใช้ได้ มีสาหร่ายด้วย เยี่ยมมาก สวัสดียามเช้า หลังจากที่เรากินอาหารอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ทางโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่าผลไม่ติด สามารถเช็คเอาท์ออกไปได้เลยนะครับ นี่อันนี้ให้ดูวิวข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่คือสถานีรถไฟฟ้าอโศกเลย บี ที เอส อโศกอยู่ตรงนี้เลยสะดวกมากๆ แล้วนี่มีสระน้ำด้วย มีสระน้ำตรงนี้นี่ และดูวิวสวยๆสดๆงามๆอันนี้คือวิวกรุงเทพเมืองฟ้าอมรจากชั้นที่ สิบแปด เราก็ลงมาเช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถถ่ายล็อบบี้โรงแรมได้แล้ว เพราะว่าเราสามารถเดินอิสระได้แล้ว ถูกปล่อยตัวแล้วนะครับ อันนี้คือล็อบบี้โรงแรมสวยงามมากๆ อู่ล็อบบี้สวยงามจริงๆโอ้โหโถงลิฟต์ก็แบบว่าดูฮารุฮาราจริงเลยนี่ แชนเดเลียห้อยระย้า นี่เราก็ขึ้นมาชั้นสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันสระว่ายน้ำมันจะเป็นอย่างไร โอ้โหแลดูสวยงามอย่างยิ่ง อันนี้คือโซนสระว่ายน้ำ อ่ะยังไม่ได้สระว่ายน้ำตรงนี้สิ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำเฉยๆ สระว่ายน้ำจะอยู่โซนตรงนู้น เดี๋ยวเราเดินไปสระว่ายน้ำกันดีกว่า นี่เลย อันนี้ก็เป็นโซนสระว่ายน้ำเลย เป็นแบบว่า Infinity Pool ด้วย เราสามารถแบบว่าแช่ตรงนี้ได้เลย นี่มี มีที่ให้แช่ตรงนี้ อุ้ยน่าว่ายจังเลย แต่ว่าไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมา เราจะนั่งนอนอาบแดดตรงนี้เดี๋ยวก็ได้อ่ะอันนี้เราก็ได้เป็น อ่า เครดิต ห้าร้อย บาทนะครับ มากินอาหารที่ในโรงแรมก็ได้ หรือสั่งเป็น room service ก็ได้ วันนี้บิวก็เลย บิวซังก็เลยอ่ะนัดคุณนายแม่มาเพื่อมาใช้คูปองอันนี้นะครับ มูลค่า ห้าร้อย บาท ก็เลยมากินกันที่ห้องอาหารชั้น ห้า ของโรงแรมนั่นเอง นี่ของบิวซังก็กินนี่เลย ปลาแซลมอนกระเพรา ส่วนของคุณนายแม่ก็กินนี่ กระเพราเนื้อสับไข่ดาว และบิวซังก็กินนี่อีก ไก่สะเต๊ะ อูมันน่ากินอะไรเช่นนี้เนี่ย อ่ะกินได้ ลองชิมสิ เป็นไงมั่งอ่ะ
ก่อนอื่นกินข้าวน้ำปลา
อุ้ยเหยาะเยอะเดี๋ยวเค็มตาเดี๋ยวเป็นโรคไตอู้ดูสิกินเนี่ย อื้อหือมันจะเหยาะเข้าไป อื้อหือ อ่ะเป็นยังไง อร่อยเลยค่ะ เผ็ด เค็ม ร้อน นะว่าแล้ว อันไหนลองชิมไก่สะเต๊ะซินี่คือไก่สะเต๊ะ
เออนี่ถ่าย
อืม
ใบตองอย่ากินเข้าไปนะ
อร่อยมาก
เกียร์
อร่อยมาก จิ้มไก่สะเต๊ะก่อน
ใบตองอย่ากินเข้าไปนี่